นี่แกลูกพี่คนนั้นนะที่เดินไปอ่ะนี่ไง
คนไหนอะ อ๋อคนนั้นนะ
ฉันแอบชอบมานานแล้วแก
โอ้ยตายแล้วผมชอบมึงหรอก
ทำไมอ่ะ
โอ้ยมึงอ้วนอะ
โอ้ย
ดูดิโอ้ยรูปร่างมึงนี่ ตายแล้วเขาจะชอบมึงปะนะ
แล้วฉันจะต้องทำยังไงอ่ะ
แกเรามีครีมตัวใหม่มานำเสนอเว้ย
ครีมอะไรของแกวะ
เขาว่ามันไอ้นี่เว้ยสามารถลดเซลลูไลท์ได้
จริงดิ
นี่เลยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เรามานำเสนอ
เฮ้ย
สามารถทำให้แบบว่าไขมันแตกตัวได้ถ้าเกิดแกทาครีมไปปุ๊บไขมันแตกกระจายเลย
จริงปะเนี่ย
แขนเรียวเลยปุ๊บปับ
โอ้เวอร์หรือเปล่า
แบบว่าโห3 วันแกโหยแขนนี้แทบติดกระดูกอ่ะ
อือหือ
จริงๆผอมมากบอกเลยฉันก็ยังไม่ได้ลองใช้เหมือนกันแต่เขาว่าถ้าเกิดตบนะ เซลลูไลท์แตกกระจาย
ลองเลยไหม
ลองเลยเนี่ย
ลองเลย
เออ นั่นนั่นนั่นแล้วทายังไงฮะทาตบตบก่อน
อ๋อ
เออ
ตบอย่างเงี้ยเหรอแก
ตบตบตบแล้วก็ลูบลูบไปด้วยเอออย่างนั้นแหละ ดูดวงปีนี้หรอ
นางหมีแกเอาอะไรมาให้ฉันใช้เนี่ยดูสิผื่นขึ้นฉันเต็มเลย
เฮ้ยแกใจเย็นๆก่อนโอ้ตายแล้ว
ใจเย็นบ้าอะไรดูสิผื่นขึ้นตัวฉันเต็มเลยฉันจะทำยังไง
อีมี แกเอาอะไรมาให้เพื่อนใช้เนี่ย
อ้าว ก็ครีมสลายเซลลูไลท์ไง
แกมันไม่มีฉลากไอ้นี่เลยนะเป็นภาษา
แต่เขาแนะนำมาว่าดีไง
มันไม่มีฉลากเป็นภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษล้วนใบรับแจ้งก็ไม่มีวันที่ผลิตก็ไม่มีแกเอาอะไรมาให้เพื่อนใช้เนี่ย
เอาเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอ้ยแล้วเนี่ย
เขาแนะนำมาเราก็เลยใช้ตาม
เซลลูไลท์จะแตกจริงหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้เนี่ยเพื่อนผื่นขึ้นเต็มเลย
แต่ผิวฉันจะแตกแล้วแต่เซลลูไลท์ก็แตกหมดเนี่ย
เอาจริงดิ
ไปไปไปสุใช่ป่ะพาไปโรงพยาบาลดีกว่าไปไป
ไปโรงพยาบาลก่อนเถอะเออ มาเร็ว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 เร็ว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 
เนี่ยสุคราวหลังนะเวลาแกซื้อผลิตภัณฑ์อะไรนะแกก็ต้องดูฉลากว่าเป็นฉลากภาษาไทยหรือเปล่า
ใช่แล้ว
มีวันที่ ผลิตหรือเปล่าเลขที่จดแจ้งด้วยผลิตที่ไหนอะไรยังไง แล้วก็มีส่วนประกอบว่ามีอะไรบ้างเข้าใจไหม
เข้าใจจ้ะก็นางหมีมันให้ฉันใช้ฉันก็เลยลองใช้ดูสิ
หมีคราวหลังอย่าเอาผลิตภัณฑ์อะไรมาให้เพื่อนก็ไม่รู้นะ
ก็ไม่รู้โอเคฉันผิดพลาดไปแล้วแล้วก็มีข้อคิดจะมาฝากเพื่อนๆนะครับในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับเราจะต้องมีวิธีสังเกตมีอะไรบ้างนะครับ
ใช่ ก็ต้องดูฉลากก่อนนะคะว่าฉลากนั้นเป็นภาษาไทยหรือเปล่ามีวันที่ผลิตหรือเปล่ามีคำเตือนหรือไม่มีวิธีใช้หรือเปล่าแล้วก็มีเลขที่จดแจ้งหรือไม่
อ่า
ควรจะมีคำเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราควรจะทำอย่างไร เมื่อเกิดอาการแพ้หรือใดๆก็ตามนะครับ
นี่ก็คือข้อคิดนะครับที่อยากให้เพื่อนๆนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับกลุ่มเรานะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前无路。